สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีกับน้องมงคลนะคะ ตอนนี้ มงคลกลัวฝนนะคะ ฝนกำลังมืดมาเชียวนะคะแม่แม่ค่ะ มืดมาเชียวนะคะน้องฝนก็จะ ลม เฮ้ยมงคลของเราน่าสงสารจังเลยกลัวฝน นี่นะคะ เพราะว่าตรงนี้บ้านยังไม่เสร็จนะคะ บ้านของน้องยังไม่เสร็จก็เลยต้องมามัดไว้ตรงนี้ ลมมาเลยนะคะ ลมมาเลยนะแม่นะ บอดบอด โอ้ยขี้แตกเยี่ยวแตกเยี่ยวแตนละกลัวกลัวลม กลัวลมขี้เยี่ยวแตกเยี่ยวแตนมาแล้ว กลัวลมกลัวลม เป็นซะอย่างนี้นะคะแม่แม่ขานี่คือวัตถุประสงค์ของการที่จะสร้างบ้านให้น้องใหม่นะคะ น้องยังไม่มีบ้านนะคะ ยังไม่มีบ้านเรา เวลาน้องเจอฟ้าเจอฝนมาน้องก็จะกลัวอย่างนี้นะคะ รู้แล้วเดี๋ยวค่อยพาไป เอ๊ะ น้องฝนจะมาไหมเนาะน้องฝนจะมาไหมวันนี้น้องฝนจะมาเอ้ยไล่ไก่ไล่ไก่ไล่ไก่ ไล่ไก่ไล่ไก่ไล่ไก่ บอด อย่าร้องอย่าร้อง กลัวฝนกลัวฝนกลัวฝน กลัว กลัวลมกลัวลม ตั้งแต่ มีแม่ FC จิตใจดีนะคะมาอุดหนุนอาหารนะคะ น้องมงคลของเราก็อ้วนตึ๊บเลยนะคะเดี๋ยวนี้ อ้วนตึ๊บเลยนะคะอ้วนตึ๊บเลย ลมพัดแรงมากเลยลมพัดแรง น้องมงคลของเราก็ เออ เออเออเออ เดี๋ยวว้าว เดี๋ยวเราต้องให้พ่อควานย้ายน้องไปอยู่หน้าบ้านนะคะเพราะว่าตรงนี้ถ้าฝนตกมาน้องก็จะแฉะนะคะเราต้องย้ายน้องไปอยู่ที่หน้าบ้านข้างหน้าบ้านนะคะ เดี๋ยวเราตามไปดูเลยค่ะตามไปดูเลยฝนก็ตกแล้วนะคะฝนตกเม็ดลงมาแล้วนะคะน้องช้างของเราน่าสงสารมากๆเลยนะคะแม่ๆคะ น้องมงคลของเราน่าสงสารพ่อควานมาเอาน้องเข้าร่มเร็ว
เอาโซ่อยู่ เดี๋ยวเอาเชือกก่อน
โอ้ อะไรอะไร
ละตัว ลมก็ต่ำ
ตรงนี้ก็ต่ำแล้วนะ แล้วเราดูว่าน้องถ้ามาอยู่ตรงนี้แล้ว ความสูงของน้องจะเป็นยังไงเกือบชนกับหลังคาเลยนะคะแม่ๆเกือบชนกับหลังคาเลยนะคะ
ที่นี่เครื่องบิน ที่เรียกว่าตัวที่ดู แค่ไอ้ตัวนี่กับตัวต้องเหรอ แต่ไม่ใช่ เดี๋ยวอีกแป๊บนึงลูกแป๊บนึงเดี๋ยวคุณตัว
ถ้าน้องมีหลังคาก็น่าจะดีกว่านี้นะคะ
กลัวแล้วครับผมกลัวแล้วครับ กลัวแล้วครับ
ถ้าบ้านมีหลังคาเสร็จเรียบร้อยน่าจะดีกว่านี้นะคะแม่ๆคะ น่าจะดีกว่านี้ โวยวายไปทั่วทีนี้ความกลัว โวยวายไปทั่วเลย
ก็ตัวตรงนี้ คือเหมือนใช่ น่ารักอีกแผ่น เรียกโซ่โซ่นั้นเอาไว้ประจำมันจะไม่โซ่ ว่า
มาแล้วพ่อมาพาเข้าร่มแล้วลูกพ่อมาพาเข้าร่มแล้ว อย่าบอกเสียงครั้ง
อืม
ฝนเปียกหนูแล้วนะแม่ โอเคใจเย็นลูก พอน้อยพาเข้าหลักแล้วพอพาเข้าหลักแล้ว มา มาเข้าร่มมาเข้าบ้านมาเข้าบ้านหลังเก่าของเรา นี่นะคะ บ้านหลังเก่าของน้อง พับแคบลงไปถนัดตาเลยนะคะ
จับจินา
พับแคบลง ไปถนัดตาเลย
โอ้ยมา
ดินมันล่มดินมันลง มันเป็นเนี่ยมันเป็นโคลน อะไรอยู่นั่นแหละ
ใจอ่อน
อยู่เส้น
เฮ้ยโอ้ย เฮ้ย เยอะมา
ต้องดุต้องดุ ต้องดุนิดนึงเพราะว่า เหมือนว่าจะตื่นฝนนิดนึงจะตื่นฝนนิดนึง
เฮ้ย
ต้องดุถ้างั้นไม่นิ่งไง
เอา เอา
มาอยู่ในที่ไม่มีฝนแล้วลูก พอกันได้ไปพอกันแดดกันฝนไปได้บ้างนิดหน่อยนะลูกนะ เดี๋ยวให้บ้านเสร็จก่อนบ้านหนูก็จะใหญ่ กว้างนะคะ จะกว้างกว่านี้ไม่แออัดนะ
น้อง
โอเคค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดให้กำลังใจกันด้วยนะคะหนึ่งคอมเมนต์ของท่านคือหนึ่งกำลังใจของเรานะคะ ให้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับคลิปวันนี้ก็ น้องมงคลมาบอกฝันดีแม่ๆครับ สวัสดีค่ะ